KhunTao สะใภ้อียิปต์มาแล้วจ้า วันนี้นะคะ KhunTao ก็มีเมนูใหม่มานำเสนออีกแล้วค่ะ เป็นเมนูฝรั่งนะคะ ชื่อว่า Halusky ค่ะ เดิมทีเนี่ยก็จะเป็นอาอาหารของชาวสโลวาเกีย หรือว่าชาวโปแลนด์นะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศเลยที่เขาทานกัน แต่ในวันนี้ KhunTao จะทำเป็นสูตรประหยัดค่ะ ซึ่งสูตรประหยัดนี้นะคะ KhunTao ก็ได้มาจากคุณยายท่านหนึ่งนะคะ ก็ดูมาจากคลิปเหมือนกันค่ะ เธอบอกว่าเป็นเมนูอาหารที่ครอบครัวของเธอเนี่ยทำในช่วงที่เขาเรียกว่า The Great Depression นะคะ หรือว่าเป็นภาวะเศรษฐกิจตกต่ำขั้นสูงสุดเลยนะคะ ในยุคนั้นก็คือในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบให้กับคนที่อยู่ในทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปอเมริกาเหนือนะคะ แล้วพวกเขาเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตอย่างประหยัดค่ะ ประมาณว่ากินใช้เท่าที่มีนะคะ แล้ว KhunTao เนี่ยก็เห็นว่าสูตรนี้มันน่าสนใจมากเลย KhunTao ก็เลยอยากจะมาทำให้เพื่อนๆดูค่ะ แต่ต้องบอกว่าสูตรดั้งเดิมจริงๆเนี่ยก็บางขึ้นอยู่กับบางประเทศนะคะ บางประเทศเขาก็จะใส่ชีสลงไปด้วย หรือบางประเทศเขาก็จะใส่เบคอนอะไรแบบนี้ลงไปด้วย แต่วันนี้ KhunTao จะทำสูตรประหยัดจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ส่วนประกอบแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ อันนี้ KhunTao ก็หั่นซีกไว้แล้วนะคะ KhunTao ใช้สองหัวค่ะ เป็นหอมหัวใหญ่ขาวเนาะ แล้วก็มีเนยนะคะ ก็จะปริมาณเท่านี้ค่ะ แต่ KhunTao อาจจะเพิ่มเติมภายหลังนะคะ แล้วก็มีกระเทียมเล็กน้อย KhunTao ใช้แค่สองกลีบนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไรค่ะส่วนประกอบต่อไปนะคะก็คือเส้นมักกะโรนีค่ะ แต่ว่าฝรั่งเขาจะใช้ egg noodle นะคะ มันจะมีหน้าตาแบบนี้แหละ แต่ว่าการทำก็จะต่างกันไปคือมันจะทำจากไข่แป้งแล้วก็เกลือนะคะ แต่ว่า KhunTao ก็ง่ายๆค่ะ ใช้เท่าที่หาได้นะคะ และนี่ก็คือเส้นที่ลวกมาแล้วนะคะ KhunTao ก็ลวกจนกระทั่งนุ่มดีเลยค่ะ แต่ใดๆก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นในยุคก่อนเนี่ยเขาก็จะทำแป้งกันเองนะคะ แต่ว่าในสมัยนี้เนาะเราก็หาซื้อได้ง่ายค่ะ ก็ไม่ต้องทำเองนะคะ ส่วนประกอบต่อไปก็คือกะหล่ำนะคะ KhunTao ก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ KhunTao ก็ใช้ประมาณซีกใหญ่ซีกหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะ ถ้าชอบเยอะก็อาจจะใส่เยอะมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือเกลือแล้วก็พริกไทยดำนั่นเองค่ะ อยากแนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่เอมิเรตนะคะพริกไทยดำยี่ห้อนี้อร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่ามันน่าจะคั่วมาก่อนนะมันก็จะมีกลิ่นหอมมากเลยแนะนำเลยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งกระทะติดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ กระทะก็น่าจะเริ่มร้อนบ้างแล้ว เราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ อ่าเนยละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมกระเทียมลงไปค่ะ เราก็จะคั่วหอมไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหอมสุกดีเป็นสีสวยงามค่ะ ต้องบอกว่าก็ใช้เวลาในการผัดให้หอมหัวใหญ่เนี่ยสุกก็นานเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ ต้องให้มันแบบนุ่มเป็นเส้นเล็กๆกว่านี้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะใส่กะหล่ำลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็จะทำการปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ให้กะหล่ำสุกค่ะ ผ่านไป ห้า นาทีได้นะคะ ขอเปิดดูสักหน่อยนะคะ พลิกหน่อยเนาะ ขอเติมน้ำลงไปอีกหน่อยนะคะ ที่ KhunTao ได้ดูคุณยายเขาทำนะคะ ก็คือเขาจะใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่ากะหล่ำปีเนี่ยจะต้องสุกนุ่มดีเลยค่ะ อ่ะมาดูกันอีกรอบนะคะ รวมๆแล้วเนี่ย KhunTao ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณถ้วยกว่าได้นะคะ เอาล่ะ น่าจะได้แล้วนะคะ สีสวยงามเลยนะคะ เราก็จะใส่เอ่อเส้นของเราลงไปนะคะ ขอเติมน้ำเพิ่มอีกหน่อยนะคะ ก็เติมน้ำตามความรู้สึกเลยค่ะ ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ กับสูตรหรือหลักการต่างๆ จากนั้นเราก็จะทำการปรุงนะคะ ปรุงด้วยพริกไทยดำนะคะ ฝรั่งเขาก็จะใช้พริกไทยดำเหมือนคนอาหรับเนี่ยแหละ แต่บ้านเราจะแบบเน้นพริกไทยขาวเนาะ KhunTao จะใส่เยอะหน่อยนะ ชอบชอบ จากนั้นก็จะเป็นเกลือนะคะ ก็ใส่อย่างระมัดระวังค่ะ KhunTao ก็ใส่ไปประมาณช้อนชาแหละ นี่ต้องบอกว่าผัดไปก็กลืนน้ำลายไปด้วยนะคะ กลิ่นมันหอมมากเลยค่ะ กลิ่นเนยแล้วก็กลิ่นกะหล่ำเวลามันสุกๆแล้วมันก็จะหอมอะค่ะ ตอนนี้คือหิวมากนะ ไม่ว่าจะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้น เอาละค่ะ ตอนนี้น้ำก็ระเหยออกจนหมดแล้วนะ เดี๋ยว KhunTao ปิดไฟเลย พูดแบบคนญี่ปุ่นก่อนทานนะคะ จะทานแล้วนะคะ พอเรามุดเดินมา แอบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะชิมให้ดู Halusky นะคะ ฉบับประหยัดนะคะ Stop พอละมุดมายืนกวนนะคะ ก็พูดไม่ออกเลย เอาล่ะ เดี๋ยวจะบอกรสชาตินะ รสชาติมันค่อนข้างที่จะแบบเรียบง่ายจริงๆอะค่ะ มันก็จะได้กลิ่นความอร่อยของเอ่อกะหล่ำปลี แล้วก็ความหอมจากเนยนะคะ รสชาติก็เอ่อจะออกไปทางหวานหน่อยๆ คือมันหวานหอมอะค่ะ หอมมันให้ความหวานค่อนข้างเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมีความเผ็ดเล็กน้อยจากพริกไทยดำ แล้วก็ เอ่อไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเอ่อรสชาติความหวานของหอมเนี่ยมันกลบจนหมดเลยนะคะ แต่ก็อร่อยละมุนค่ะ คือถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่กินง่ายแบบ KhunTao อ่ะ ก็จะ เอ่อยังไงอะจะ enjoy eating กับสิ่งนี้มาก คือ KhunTao เป็นคนชอบลองของใหม่ค่ะ คือถ้าอะไรก็ตามที่เราไม่เคยทานมาก่อนแล้วแบบ เออได้ลองทาน แล้วรสชาติมันแบบ เออโอเคอ่ะ KhunTao จะแบบค่อนข้างที่จะซาบซึ้งนะ อินอินกับการกินสิ่งนี้มากนะคะ
It's a game. Yeah, it's about like you have to carry stuff.
คือส่วนตัวนะคะคือชอบรสชาติแบบนี้ แล้วก็
In this game,
คิดว่า
you conquer the carry.
ถ้าใส่เบคอนเข้าไปอีกเนี่ย อร่อยเลยค่ะ คืออร่อยถูกใจหลาย ๆ คนแน่นอน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสอยากลองอะไรแบบนี้นะคะ ลองทำเลย แล้ว KhunTao คิดว่ามันเป็นเมนูที่ดีมากนะคะ เวลาที่เราอยากจะประหยัดหรือว่าเราอยากจะขุดอะไรก็ตามที่มีในตู้เย็นออกมาทำก็คือทำง่าย ๆ แบบนี้เลย แล้วก็เราก็จะ enjoy กับการกินมากเลยค่ะ
And that's what we need.
และนี่คือ Halusky ฉบับประหยัดนะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบลองของใหม่แบบ KhunTao นะคะ แนะนำให้ทำเลย แล้วคุณจะ enjoy กับมันค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ KhunTao ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รอดูว่า KhunTao จะเอาเมนูอะไรมานำเสนออีกนะคะ และอย่าลืมสโลแกนของ KhunTao นะคะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้จ้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ